เป็นตาข่ายแบบนี้นะครับผมเหนียวทนนะครับทนแดดทนฝนอยู่ได้หลายปีนะครับผมเอามาทำเป็นกรงนกกรงไก่นะครับหรือว่าเอามาล้อมรั้วป้องกันนะครับพวก ไก่พวกสัตว์ต่างๆที่มันจะวิ่งผ่านนะฮะเอามาล้อมป้องกันวัวก็ได้นะครับวัวเห็นก็มันไม่ผ่านแน่นอนนะถ้าวิ่งชนนะมันทะลุไหมเสามันจะล้มไปก่อนนะครับถือว่าโอเคเลยนะครับที่สั่งมาเพราะว่าราคาถูกทุกคนราคาถูกมากนะครับถูกจริงๆนะฮะความยาวมีสามขนาดนะมีสิบเมตรยี่สิบห้าเมตรแล้วก็ห้าสิบเมตรเนี่ยผมได้มาเป็นนี่ห้าสิบเมตรแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับผมนะฮะ อ่าเอามาใช้งานนะทุกคนนะราคาดีราคาถูกนะครับใช้งานแบบเป็นรั้วชั่วคราวหรือว่าเป็นรั้วลวดหนามของเรานะที่มันมีไก่อ่าผ่านเข้ามาได้อะไรพวกนี้ก็เอาเนี้ยไปล้อม ซ้ำอีกชั้นหนึ่งนะครับถือว่าป้องกันได้ดีนะครับเนาะอ่ะราคาถูกมากทุกคนใครอยากได้จัดไปเดี๋ยวผมจัดให้นะตะกร้าสีเหลืองซ้ายมือนะครับผมเนาะ